เดี๋ยวให้มาดูอีกสีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสีไก่ไทยของเรา อันนี้ก็ ทำมาหลายปีนะครับไม่ใช่เพิ่งมาทำนะสีไก่ไทย ตรงนี้ก็จะมี ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสีคล้ายๆเป็นสีเบญนะเบญจรงค์นะครับเห็นไหมครับ แต่นี่เป็นไก่ซาลามอนะไม่ใช่ไก่แจ้ตัวเมียก็ อยู่นี่5ตัว อยู่ที่อื่นกกไข่อยู่น่าจะมีไม่เกิน 6-7 ตัวที่เป็นสีนี้ เป็นสีเบญจรงค์ นะครับเป็นไก่ซาลามอไม่ใช่ไก่แจ้ส่วนใหญ่ถ้าสีนี้เราจะเห็นในไก่แจ้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไก่ซาลามอเนี่ยไม่ค่อยเห็นก็เลยทำอยากทำสีนี้ทิ้งไว้ให้เป็นมรดกให้มีตัวเลือกสำหรับไก่ซาลามอแต่ว่าตัวผู้นั้นยังเป็นไก่หนุ่ม พอดีพ่อไก่ตายไปพอดีพ่อไก่สีนี้ตายไปก็เลยเลือกไก่หนุ่มไว้แต่ไก่หนุ่มตัวนี้มันก็จะมีเห็นไหมครับติดเบนมา จากพ่อจากปู่สิไม่ใช่พ่อจากปู่เขานะครับก็จะเป็นสายเดียวกันนี่แหละนะครับแต่ว่าเขาจะเป็นสีอ่อนๆออกไปทางสีไก่ป่า สีไก่ป่าแต่สร้อยเนี่ย เห็นไหมครับสร้อยกระยามาติดเบนมาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัวนี้พัฒนาต่อยอดเป็นเบนต่อไปเพราะว่าเขาก็มีเชื้อเบนอยู่แล้วนะครับเบญจรงค์กับสีไก่ป่ามันใกล้เคียงกันมันใกล้เคียงกันนะครับสีไก่ป่า ก็จะเป็นออกสีทองสีเหลืองเหลืองเหลืองใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะไม่มีออก แซมสีสโหนหรือสีขาวติดออกมาทางปลาย สร้อยหรือปลายระยะ แต่ตัวเมียเนี่ยก็จะเป็นสีนี้เลย ถ้าเป็นเบญจรงค์ตัวเมียจะเยอะกว่าตัวผู้หน่อยแต่ว่าค่อนข้างที่จะให้ลูกยากนิดนึง ไม่ใช่ให้ลูกยากให้ลูกเยอะแต่ว่าตายก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นไก่สีนี้ก็ยังคงจะต้องทำต่อไป อันนี้เป็นสีแฟนซีที่ทางฟาร์มของผมนะครับ ยังพัฒนาต่อเนื่องจะไม่ทิ้งอันนี้สีนี้ไม่ทิ้งแต่สีอื่นที่เป็น สีประดู่สีประดู่สีทองสี หลักๆนะครับ ก็คงจะทำให้น้อยลงนิดนึง นะครับเพราะว่า เพื่อนๆก็คงจะทำกันได้เยอะแล้วล่ะนะครับผมจะพัฒนาสีนี้ให้มันมีมากขึ้นก็มีแบ่งไปด้วยนะเมื่อวานเนี่ยติดสีนี้ไปด้วยนะวันก่อนนะครับสังเกตดูนะถ้าไก่สี มาแบ่งสีประดู่ออกไปหรือว่าสีไก่ป่าออกไปมันจะออกแนวเบญจรงค์สามารถถ้าใครมีตัวเมียเบญจรงค์ ก็สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้เพราะว่าที่ฟาร์มผมนะ มันจะมีถ้าเป็นสีนี้จะมีเลือดเบญจรงค์อยู่ด้วยจริงๆตัวผู้ยืนสวยมากนะครับ อันนี้เขากลัว เป็นหนึ่งเป็นไก่หนุ่มสองตอนที่ผมเอามาเนี่ยขังเดี่ยวเขาไว้แล้วคราวนี้มันขี้กลัวเวลาให้อาหารเนี่ยเปิดกรงไม่ได้แต่กระโดดชนกรง อันนี้เอามาอยู่รวมกับตัวเมียมันยังซอฟลงเพราะว่า สงสัยอายตัวเมีย ก็เลย ไม่อยากจะเปรียวมากเท่าไหร่ โอเค ให้ดูนะครับ นะพื้นกรงเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนที่รองนานมากแล้วนะ ใช้ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเห็นไหมผมเปิดกว้างไม่ได้ใช้ตะแกรงกันยุงเพราะฉะนั้น พื้นกรงอ่ะ ถ้ามีฝุ่นมันสามารถที่จะปลิวออกมาด้านนอกได้มันจะไม่อบอวนอยู่ข้างในไก่สุขภาพไก่ถ้าเป็นพวกตะแกรงที่กันยุงอะนะตะแกรงที่กันยุงฝุ่นมันออกไม่ได้อย่างเงี้ยมันคุ้งอยู่ข้างในไก่จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกับคนนั่นแหละนะครับก็จะเกิดโรคแล้วก็ไม่สบายได้ง่ายแต่ไอ้ตัวเนี้ยพื้นถึงแม้ว่าพื้นไม่ค่อยได้เปลี่ยนแต่ว่า อากาศมันระบายได้ดีอยู่ ก็ยังใช้ได้มีเวลาจะเปลี่ยนนะอันนี้ต้องขอโทษด้วย นะครับเดี๋ยวให้อาหารสักเล็กน้อย สนใจอยากจะชมนะครับ ขอฝากติดตามคลิปด้วยนะครับติดตามช่องด้วยกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ